สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีแดงหน้า58ถึงหน้า52กันนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะหน้า58นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียน ฟังนิทานเรื่องสุนักจิ้งจอกหางด้วนแล้วเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างของคำตอบที่ถูกต้องข้อหนึ่งคำถามถามว่าเหตุใดสุนักจิ้งจอกจึงหางขาดตัวเลือกแรกนะคะคือภาพนี้นะคะตัวเลือกที่สองใช่ภาพนี้ใช่ไหมคะหรือเป็นภาพที่สามคะ ดูนะคะว่าเหตุผลใดเหตุใดสุนัขจิ้งจอกจึ้งหางคาะถ้าคิดคำตอบได้แล้วนะคะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างหรือว่าช่องวงกลมนะคะต่อมาข้อ2นะคะสุนัขจิ้งจอกหางด้วนจัดประชุมเพื่ออะไรตัวเลือกแรกนะคะ หาวิธีจับนายพรานตัวเลือกที่สองช่วยกันดูแลรักษาป่าตัวเลือกที่สามชวนให้เพื่อนตัดหางนักเรียนก็เลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องนะคะใส่เครื่องหมายถูกบปในช่องว่างหรือว่าช่องวงกลมนะคะข้อสามข้อใดเป็นตอนจบของเรื่องนี้ตัวเลือกแรกนะคะ สูนักจิ้งจอกทุกตัวหางด้วนตัวเลือกที่สองสูนักจิ้งจอกตัวอื่นยังมีหางยาวเหมือนเดิมตัวเลือกที่สามสูนักจิ้งจอกหางด้วนไล่กัดหางสูนักจิ้งจอกตัวอื่นนักเรียนคิดคำตอบได้แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกไปในช่องว่างหรือว่าช่องวงกลมนะคะข้อที่สี่สูนักจิ้งจอกหางด้วนมีนิสัยอย่างไรตัวเลือกแรกนะคะซื่อสัตย์ ตัวเลือกที่สองมีน้ำใจตัวเลือกที่สหลอกลวงหน้าห9นะคะคำสั่งบอกว่าเจ้าหนูตัวขาวๆเหล่านี้มีชื่อแตกต่างกันหนูตัวไหนมีชื่อประสมด้วยสระอิช่วยระบายให้ทีหนูตัวแรกนะคะ ชื่อว่ากออีกงอกิงไม่เอกกิ่งหนูตัวที่สองชื่อว่ายิ้มหนูตัวที่สามชื่อว่าเจนตัวที่สี่ชื่อว่าแบมตัวที่ห้าชื่อว่านิดตัวที่หกชื่อว่าดีตัวที่เจ็ดชื่อว่าวินตัวที่แปดชื่อว่าจิ๊บตัวที่เก้าชื่อว่าครีม ตัวที่10ชื่อว่าพริกนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าหนูตัวใดบ้างที่มีชื่อที่ใช้สระอีกนะคะนักเรียนก็ระบายไปที่ตัวรูปภาพของหนูนะคะให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ระบายให้สวยงามด้วยนะคะเราไม่ได้ระบายทุกตัวอย่าลืมว่าระบายเฉพาะตัวที่มีชื่อโดยใช้สระอีกนะคะ หน้า59นะคะในข้อที่1บอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะมออิมิรออิริวออิวิบออิบิซออิซิกออินอกิน หออิวอหิวจออิกอจิกดออิบอดิบพออิสอพิษอออมออิมไม่เอกอิมกออิงอกิงไม่เอกกิงนออิวอนิวไม่โทนิ้วสออินอสินไม่โทสิ้นลออินอลินไม่โทลิ้นหอยออิกอหยิก หอยอีกงอญิงปอลออีกวอปลิวกอรออีกนอกริงไม่เอกกริง่งกอรออีกงกริงไม่เอกกริง่งลออูก,กอลูกชออีกนอชินไม่โทชินลูกชินยอ,นอ,ออีกนอยินดอีดียินดีกอรอ,อกระซออีบอซิบกระซิบ สออบอสิบสอองอสองสิบสองมะลิฟังนิทานมออามะลออีลิมะลิฟอองอฟังนออีนิทออานอทานนิทานมะลิฟังนิทานทิดาหากะปิทออีทิดออาดาทิดาหออาหากออากะปออีปิกะปิ ธิดาหากะปิหนูนิดกินปั้นสิบหอนอูหนูนออิดอ,อนิดกออินอกินหนูนิดกินปออะนอปันไม่โทปั้นสออิบอสิบปั้นสิบหนูนิดกินปั้นสิบในหน้า60นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนเติมสาระอิ แล้วฝึกอ่านคำดูภาพแรกนะคะให้นักเรียนดูซิว่ามีคำที่กำหนดมาให้เนี่ยคือคำว่าอะไรที่ตรงกับรูปภาพนะคะมาดูภาพที่สองก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเติมคำตอบกันนะคะภาพที่สองเป็นคำว่าอะไรคะดูจากรูปภาพแล้วนะคะภาพที่สามรูปภาพนี้ควรจะเติมคำว่าอะไรคะ ภาพที่4นะคะเป็นภาพของอะไรคะ่ะสระอิต้องใส่ตรงไหนควรจะใส่แล้วเป็นคำที่ถูกต้องตรงกับรูปภาพนะคะและภาพสุดท้ายนี่คือภาพอะไรคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาลองเติมสระอิกในภาพแรกนะคะเราควรจะเติมสระอิที่พยัญชนะตัวไหนดีนะคะถึงจะกลายเป็นคำว่ามะลินะคะ อ่าเติมตรงลอลิงนะคะเราจะอ่านว่ามะลิมออะมะลออีลิมะลิส่วนคำที่สองเป็นภาพลิเกนะคะเราก็เติมสระอีต,ตรงลอลิงนะคะก็จะได้คำว่าลิเกลออีลิโกเอเกลิเกภาพที่สามนะคะดูจากรูปภาพนะคะก็มีคำที่อยู่ข้างๆกับรูปภาพแล้วเป็นชื่อของ สินค้าชนิดนี้นะคะเราจะต้องเติมสะอีลงไปตรงไหนนะคะก็เติมลงไปตรงทอนาหานะคะจากกะทิกออากาศทออิทิกะทิภาพที่4นะคะนาฬิกาค่ะสะอิจะต้องเติมสะอีตรงพยัญชนะตัวไหนนะคะก็เติมตรงรอจุลานะคะจะได้คําว่านาฬิกาเนานารออิริกกออากานาฬิกา ส่วนภาพสุดท้ายคือภาพของถั่วลิสงนะคะขาดสระอีป้ายเราจะต้องใส่ตรงพยัญชนะตรงไหนนะคะก็ใส่ตรงลอลินเช่นกันนะคะใส่ไปแล้วเราจะอ่านได้ว่าถั่วลิสงรอถออัวถั่วไม่เอกถั่วรออิลิสอโอมสงถั่วลิสงค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในข้อที่3ในหน้า60นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประนะคะภาพแรกนะคะจะมีคำว่ามิดชิดมออีดอมิดชออีดอชิดมิดชิดคำที่2คือคำว่าคิดผิดคออีดอคิดผออีดอผิดคิดผิดคำที่3คือคำว่าจิ้มลิ้มจออีมอจิ้มไม่โทรจิ้มรออีมอลิ้มไม่โทรลิ้ม จิ้มลิ้นคำที่4นะคะคือคําว่ายิ้มกลิ่นยออีมอมมยมอออมมอิ้มไม่โทยิ้มกรรออีมอกลิ่นไม่เอกกลิ่นยิ้มกลิ่นนักเรียนก็คัดลงในช่องว่างนะคะให้ตรงในแต่ละคํานะคะคัดให้สวยงามนะคะชิดเส้นบนเส้นล่างต่อไปนะคะในหน้าที่ 61นะคะข้อที่4คําสั่งบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คํากับภาพให้ตรงกันนะคะคําแรกนะคะคือคําว่ากิ้งก่ากออีงองกิ้งไม่โทกิ้งกออากาไม่เอกากิ้งก่าคําที่2คําว่าหิ่งห้อยหออีงองหิ่งไม่เอหิ่งหอออยอหอยไม่โทห้อยหิ่งห้อย คำที่3ามคือคำว่าชิงชา้าชออีงอชิงชออาชาไม่โทรชาชิงชา้าคำที่4ี่คือคำว่ายิ้มแย้มยออีมอยิ้มไม่โทยิ้มยอแอมอยแย้มไม่โทแย้มยิ้มแย้มและคำที่ห้านะคะคือคำว่ากิ่งไม้กออีงอกิ่งไม่เออกิ่งมอไอไม้ไม่โทไม้กิ่งไม้ มาดูรูปภาพนะคะภาพที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะมีภาพอะไรบ้างมาดูภาพแรกนะคะคือภาพของตัวอะไรคะหางยาวๆภาพที่สองคือภาพของคนที่หน้าตาเป็นยังไงคะภาพที่สามคือภาพของอะไรคะและภาพที่สีมีตัวอะไรอยู่เกาะที่ไปมาภาพที่ห้าเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งคืออะไรคะเหลียนก็ จับคู่รูปภาพกับคำให้ตรงกันแล้วโยงเส้นไปที่หน้าคนนะคะที่มีหน้าสีเขียวและหน้าสีเหลืองนะคะโยงเส้นจับคู่การให้ตรงคำตรงกับภาพนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างคำแรกนะคะคำว่ากิ้งก่ากิ้งก่าต้องโยงเส้นมาที่ภาพไหนเอ่ยอ่าโยงมาที่ภาพแรกนะคะกิ้งก่าก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ มีหางยาวนะคะต่อไปหน้า62นะคะคำสั่งในข้อที่5บอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระอิจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะภาพแรกนะคะเป็นภาพของอะไรนะคะภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ภาพที่5นะคะมีทั้งหมด5ภาพนะคะ,ะภาพแรกนะคะเป็น เครื่องดนตรีนะคะเป็นเครื่องดนตรีไทยเรียกว่าชิงคำว่าชิงใช้สระอีนะคะอ่านว่าชออีงอชิงนี่เอกชิงภาพที่สองสามสี่ห้านักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าจะต้องเติมคำว่าลายถ้านักเรียนเติมคำว่านกในภาพที่สองเนี่ยถือว่าถูกต้องอหรือไม่คะนออกรน,นก ถือว่าผิดเลยนะคะเพราะว่าข้อนี้นะคะให้เติมคําที่ใช้สระอิะฉะนั้นไม่ใช่คําว่านกนะคะแต่ว่าท้าทายของก็คือเขาทาอะไรอยู่เขาบินอยู่นะคะบินบออิโนบินภาพที่สามคืออะไรคะไม่ใช่ภูเขานะคะเขาคือหินหออิโนหินภาพที่สี่โอ้หน้าตาเด็กคนนี้นะคะเป็นไงเลยยิ้มน,นะคะและภาพสุดท้ายอ่า คนสองคนนี้นะคะเพื่อให้เด็กมาทำรายการมาวิ่งนะคะหน้า62บันทึกสรุปความเข้าใจการฝึกอ่านและเขียนคำที่ประสมด้วยสระอิทำให้ฉันเข้าใจว่าสาระอิมีเสียงเป็นสระเสียงสั้นนะคะ รูปของสระอินะคะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำอธิบายการทำแบบฝึกหัดเรื่องสระอินะคะคุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดและฝึกอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาเพลงเท่านี้ขอลราไปต่อนะคะสวัสดีค่ะ